สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มีแนวทางลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP ลาว VIP เนาะจ้ะงวดประจำวันที่ 25 เดือน 7 2564 มาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะก่อนอื่นก็คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้บ่ว่า FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าขอบพระคุณเนาะจ้าเนาะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 24 เนาะจ้า24ลาวสตาร์ ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP เนาะ ผลที่ออกลาวสตาร์018เนาะจ้ากับ32 018 3 ตัวเนาะ2ตัว 18 18กับบ่มีเนาะจ้ะเข้าตัวเด่นเนาะฟัน 8 เด่น 8 แต่ว่าตัวจอบ่มาเนาะจ้ะมีแต่ 80 83 87 88เนาะแล้วก็มี 17 อยู่เนาะจ้ะ18บ่มีเนาะจ้ะถ้าจอได้ 81 ก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้ะก็หลุดเนาะจ้ะ ส่วนกำลังวันมาเนาะจ้ะ8มา 32 32ก็บ่มีเนาะจ้ะหลุดแต่ว่าในตารางวันมีเนาะจ้ะเนาะมี2มี3มาเลยเนาะจ้ะ32ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบอยู่ในตารางจับก็จะ มีโชคอยู่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนลาว VIP อ๋ออันนี้ก็มาเนาะจ้ะเด่น2ก็มารูดวิ่ง2ก็มาเนาะจ้ะ ลาว VIP 265 65นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะ มีตัวกำลังวัน6หลุดไปเนาะจ้ะส่วน2 3ตัวนี้ก็มาตัวเด่นกับตัวรูดวิ่งคือกันเนาะจ้ะ52 52กับบ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะหลุดคือกันเนาะจ้ะ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP 272เนาะ272เด่นก็มาเนาะจ้ะ7เนาะ เด่น7กับ2รูดวิ่ง72เบื้องพี่น้องบ่ได้จับคู่มาให้เนาะจ้ะแอดบ่ได้จับคู่ให้72เนาะตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็ เสียดายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเด่น8 7 2มาเหมือนเนาะฟัน8ก็มารูดวิ่ง72มาเนาะจ้ะแต่ว่าตัวจอบ่มาหลุดไปเนาะจ้ะ อันนี้ก็มี07 74 73 77ตัวจอก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าในตารางวันมาเนาะจ้ะ2กับ7เนาะจ้ะเนี่ย2กับ7มาเลยเนาะจ้ะเนาะ86 86 กับบ่มาอีกเนาะจ้ะตัวเจาะก็หลุดเนาะจ้ะแต่ว่าในตารางวันมีเนาะ8กับ6เนาะจ้ะมีเหมือนทั้ง8 6 7 2เนาะจ้ะในตารางวัน3 2ก็มีเนาะแต่ว่าแอดบ่ได้ จับมาให้เนาะจ้ะเนาะก็ ย้ำเนาะจ้ะว่าถ้ามักถ้าชอบในตารางก็ ลองจับเบิ่งเนาะจ้ะก็เข้าบ่อยคือกันเนาะจ้ะในตาราง คลิปนี้ก็สรุปก็เข้าเด่น8 7 2ฟัน8เนาะจ้ะรูดวิ่ง7 2ตัวเจาะบ่มาเนาะจ้ะแต่ในตารางนี่ก็มีเนาะจ้ะมีเบิดเนาะมี8มี2มี6มี7มี3เนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะรูดเนาะเข้าแต่ตัวรูดวิ่งเนาะจ้ะกับตัวฟันเนาะ เดี๋ยวเราตามต่อของวันที่25เนาะจ้ะ ดูว่า25จะมาบ่เนาะจ้ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ มื้อนี้แอดก็จะให้เป็นเด่น6 2กับ4เด่น6 2ส่วนในตารางเนาะจ้ะตัวเด่นเนาะ6 2 4นี่ตัวรอง1 1 0 7ถ้ามักถ้าชอบอยู่ในนี้ก็มาจับได้เนาะจ้ะในตารางเนาะถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้เนาะจ้ะ ฟันเนาะแอดก็ใช้ฟัน6เนาะจ้ะฟัน6รูดวิ่ง2 4รูดวิ่ง2 4ส่วนตัวเจาะเนาะ เจาะก็จะให้เป็น6 6 0 6 4 6 8 2 0 2 8 2 6 4 0 4 2 4 8ส่วนกันเนาะกันแอดจะให้เป็นเบิ้ลเนาะจ้ะ0 0 6 6 9 9นะ มีตัวมักตัวชอบจดไว้แคปไว้นะจ๊ะถ้าบ่มักเลื่อนผ่านถ้าบ่มักอยู่ในนี้สามารถมาจับในตารางวันได้นะจ๊ะ หรือว่าจะเอาตัวเด่นไปจับมีตัวมักตัวใดก็ลองมาจับเบิ่งนะจ๊ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเพื่อมีตัวถืออกถือใจก็ค่อยยิบค่อยจับไปเนาะจ๊ะถ้าบ่มักกะผ่านเนาะจ๊ะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดก็สิเน้นให้นะจ๊ะถ้ามักถ้าชอบคือกันเนาะ นี่เป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ2042สิมาหรือบ่มาแอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะจ๊ะ กับ66เนาะ20 42 26 66นะจ๊ะเด่น6 2 4ฟัน6รูดวิ่ง2 4ส่วนตัวเจาะ60 64 68 20 28 26 40 42 48ชุดกัน00 66 99ส่วนตาราง624 017นะจ๊ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้จ้าบ่มักก็ผ่านแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้าเนาะ สุดท้ายก็ขอพี่น้องมีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ